Wow! Congratulations!
พัมพะระดำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำพัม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 
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล
หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
มีกล่องหนึ่งใบใส่ความลับ กับกุญแจมาให้เธอ กะเอาไว้เก็บเอาไว้กะเซอร์ไพรส์ให้เธอแค่เอาเอง
อาจบอกไม่ได้หรอกความลับ
笑顔咲く君とつながってたい。もしあの向こうに見えるものがあるなら愛し合う二人。笑顔咲く君とつながってたい。もしあの向こうに見えるものがあるなら愛し合う二人。
ว่ามีความรักอยู่ข้างใน ถ้าเธอนั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้ เธอต้องไขด้วยใจ
ของเธอ
ของเธอ
ก็ให้เธอ ที่ให้ไป วันไหนก็ยังเป็นของเธอ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม
เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
Until now, I realized
ไอจ้ามาซอยปีเน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่
Yeah, yeah, yeah.
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักที
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไร
ดูนะคะดู ฮ่าเป็นท่อ
ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ก็ครูขวัญนะคะก็ขอยินดีกับนักเรียนชั้นม .สาม ด้วยนะคะที่สามารถนะคะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็สามารถเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาได้สมบูรณ์นะคะแล้วก็ขออวยพรนะคะให้นักเรียนนะคะในระดับชั้นม .สาม ทุกคนนะคะ มีที่เรียนต่อนะคะที่ตามที่ตัวเองฝันนะคะแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในการเรียนระดับชั้นม.ปลายนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม สาม ในปีนี้ทุกคนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเรียนในปีต่อไปนะคะ แล้วก็อนาคตข้างหน้าค่ะ ขอให้เรียนจบมีงานดีๆทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ปีการศึกษานี้ทุกคนนะคะ คุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวผ่านก้าวข้ามผ่านก้าวเล็กๆนี้ไปได้ ก็ขอให้โชคดีค่ะ แล้วก็เลือกทางที่ตัวเองใฝ่ฝันไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับครูนะคะก็ยินดีกับความสำเร็จในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะครูก็อยากฝากไว้ให้นักเรียนมีความตั้งใจนะคะ เพราะว่าความตั้งใจนะคะจะทำให้นักเรียนได้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะในการต่อมปลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนม สาม ปีการศึกษานี้ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ผ่านมาผ่านอุปสรรคมาจนถึงจุดนี้ได้เนาะโตไปอย่างแข็งแรง แล้วก็ที่ครูพร่ำสอนพร่ำบ่นนะคะ ก็หวังว่าศิษย์ทุกคนนะคะจะได้นำมันไปใช้ในการไปต่อมัธยมปลายค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะ ทุกคนนะคะ ความในใจของครูนะคะคือครูพร่ำสอนนักเรียนทุกอย่างเพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยนะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ง่ายๆ จุดประสงค์สั้นๆของครูนะคะ เพราะฉะนั้นกุญแจสำคัญของครูเลย กุญแจของความสำเร็จนะคะก็คือถ้านักเรียนได้ลงมือทำนักเรียนก็จะประสบความสำเร็จทุกๆอย่างนะคะ ฝากด้วยนะคะ กุญแจความสำเร็จของครู สวัสดีค่ะ